ครีเอท อินเทลลิเจนซ์ จัด 2 Festival สุดยิ่งใหญ่ 2 บรรยากาศส่งท้ายปี ครีเอท อินเทลลิเจนซ์ หรือ CI จับมือพันธมิตรภาครัฐและเอกชน พร้อมทัพศิลปิน จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว 2 เทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ChangMusicConnectionpresentsTheReturnofSamedinLove และ ChangMusicConnectionpresentsSeasonofLoveSong ครั้งที่ 12 ที่เตรียมจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงปลายปีนี้ กับการกลับมาอีกครั้งของ 2 เทศกาลดนตรีที่ทุกคนรอคอย ประเดิมกันที่ The Return of Samed in Love ที่จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ กับเทศกาลดนตรีบนเกาะแห่งเดียวในประเทศไทย ที่กลับมาให้ทุกคนได้โดดเล่นเต้นบนน้ำกันอีกครั้งณเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง ต่อด้วย ChangMusicConnectionpresentsSeasonofLoveSong ครั้งที่ 12 ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคมนี้ ชวนสัมผัสลมหนาวกับหลากศิลปิน และบทเพลงสุดประทับใจ ในบรรยากาศแห่งความสุขตลอด 16 ชั่วโมง ณ เวเนโตสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ
พูดถึงการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคอนเสิร์ตทั้งคอนเสิร์ตใหญ่ทั้งสองอันเลยครับซูเปอร์เมดแล้วก็ Season ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวของ Create Intelligence นะครับก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับก็ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็ขาดขายชีวิตชีวากันไปนะครับไม่ต้อง social distancing นะฮะตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ Create Intelligence เองเนี่ยก็มี 2 เทศกาลดนตรีที่หลาย ๆ คนคิดถึงแล้วกันนะครับโดยเฉพาะตัว Samed in Love Music Festival นะครับในครั้งนี้เราก็กลับมา The Return of Samed in Love เพราะว่าห่างหายกันประมาณ 6-7 ปี นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ทุกคนได้ไปท่องเที่ยวเกาะเสม็ดกันในวันที่ 29 ตุลาคมนะครับแล้วก็ตามต่อไปด้วยนะครับเทศกาลดนตรีแบบเริ่มต้นฤดูหนาวแล้วกันนะครับที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับในวันที่ 3 ธันวาคมนะครับก็จริงๆอยากเชิญชวนครับเพราะผมว่าทุกคนก็คงอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่ โหอยู่บ้านกันมานานนะปีกว่าที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็เชิญชวนครับไปเที่ยว ตัวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองแล้วก็สวนผึ้งราชบุรีกันครับผม
การกลับมาครั้งนี้ความยิ่งใหญ่และความพิเศษมันมีเยอะขนาดไหนครับ
คือผมว่าเอาแค่บรรยากาศที่ทุกคนห่างหาย คอนเสิร์ตห่างหายเสียงดนตรีไปขาดห่างหายบรรยากาศของ festival ไปอะครับตรงนี้ผมว่าก็ทุกคนน่าโหยหาเราแล้วนะครับในส่วนของผู้จัดงานเองนะครับเราก็พยายามทำทุกปีให้มันดีขึ้นโดยเฉพาะตัวเสม็ดเองเนี่ยเป็น The Return of Samed in Love เนี่ยฮะมันดังนั้นคือห่างหายไป 6-7 ปีเนี่ยนะครับดังนั้นเราจัดเต็มแน่นอนนะครับไม่ว่าจะต้องบรรยากาศตั้งแต่มาถึงบ้านเพข้ามมาเกาะเสม็ดเองนะฮะจะได้สัมผัสบรรยากาศที่ปกติแล้วใครไม่เคยไปต้องลองไปลองนะครับในส่วนของสวนผึ้งเองนะครับ Season of Love Song Music Fest นะฮะปีนี้ก็ครบรอบ 1 รอบพอดีเลย 12 ปีเป็นครั้งที่ 12 นะครับ ปีนี้เราก็ขยายลานคอนเสิร์ตให้ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับคนมากกว่า 30,000 คนนะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลา 16 ชั่วโมงได้เนี่ยก็อยากจะมาให้ฟัง มาร้องเพลงนะครับมาเต้นกันจนถึงเช้าไปด้วยกันครับผม
ครับมาตรการการดูแลควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับมันจะมีการผ่อนคลายอะไรไงมากขึ้นครับ
ครับก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับหลังจัดงานในตั้งแต่วันที่ 29 ตุลานะครับแล้วก็อีก3ธันวาเนี่ยผมว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้จัดงานเองครับเราก็ยังคงมาตรการที่คอยดูแลนะครับคนที่มาร่วมงานเนี่ยให้ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดเตรียมจุดแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับเพื่อให้คนมาได้อย่างมั่นใจนะครับ
ครับขออนุญาตถามถึงตัวแทนศิลปินครับในคอนเสิร์ตเริ่มที่เสม็ดก่อนก็ได้ครับใคร พี่อะตอม
เราเตรียมโยนไปให้พี่บอยแล้วครับก็
เสม็ดก่อนก็ได้ครับเพราะมาถึงก่อน
รอคอยครับจะรอคอยที่จะไปเจอทุกๆคนอยู่ รอคอยที่จะไปเจอพี่ๆศิลปินอยู่ที่นั่นครับ เพราะว่าจัดกันยาวเหยียดมากๆ line up ต้องบอกว่าหลากหลายแล้วก็แน่นมากๆ รวมถึงตัวผมเองก็ยังไม่เคยไปเสม็ดเลยครับ แล้วก็เสม็ด in Love ก็เป็นครั้งแรกเขา return มาพอดีครับ หลังจากหายไปหลายต่อหลายปีก็ ส่วนตัวผมเองคิดถึงคนฟังอยู่แล้วครับ มันไม่มีอะไรที่มาทดแทนการได้เจอคนฟังเวลาเราไปเล่นใน festival เวลาเราไปเล่นดนตรีสดเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ อย่างที่บอกคือทุกคนโหยหามากๆ รอเจอทุกคนอยู่ครับผม
ครับ พี่อะตอมจะถอดไหมครับ
ด้วยความ
ถอดอะไรนะครับ
ถอดเสื้อให้เข้ากับบรรยากาศไงครับ
อ๋อ
เออ
ต้องดูสภาพนะวันนั้นก่อนนะครับผม
เออได้เลย
มันมีความพิเศษอะไรครับด้วยความเป็นครั้งแรกของพี่อะตอมด้วย
อืม
ก็จริงๆเราเองเนี่ย จริงๆเราเห็น festival ที่จัดมาตลอดก่อนที่จะหยุดไปนะครับ เราเห็นบรรยากาศมาตลอด เราก็คิดมาตลอดว่าเออเราอยากจะไปจังเลยก็ครั้งนี้ก็คงเรียกว่าเป็นการเปิดบริสุทธิ์ของเสม็ดนะฮะกับอะตอมนะครับ ก็เป็นครั้งแรกจริง ๆ ก็จะขนเพลงทุกเพลงที่ทุกคนชื่นชอบไปเล่นให้ฟังกันอย่างแน่นอน แล้วก็บรรยากาศตรงนั้นทุกอย่างมันคงพิเศษขึ้นด้วยตัวมันเองอยู่แล้วครับยังไง ครับ ไปเจอกันนะครับว่างก็ไปนะครับ
อันนี้ต้องถาม โรโมสนิกครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนพี่อะตอมต้องขอคำปรึกษาเขาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
อืม
<laughs>
ผมว่า
ปีนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าโลโมครั้งที่สามครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็อะตอมเสร็จแน่ครับคุณ
เอ้ย
ดีครับดี
ดีครับ
ดีครับ
ก็ผมว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็น checklist ของวงดนตรีของดนตรีนะ
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยที่ถ้าได้เล่นเทศกาลเนี้ยถือว่า
ครับ
คุณได้แล้วล่ะนะแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงครับบรรยากาศ
ครับ
ทะเลกับดนตรีมันเป็นอะไรที่เข้ากันฮะแล้วก็ถ้าคนสงสัยว่าเพลงร็อกกับทะเลมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวคุณได้รู้ว่าทะเลเดือดมันเป็นยังไงฮะ
<laughs>
วงเรามีความคิดถึงไหมครับเพราะว่านานๆทีจะได้เห็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งกลับมาของที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราคิดถึงมากๆอยู่แล้วครับ มันมีความกระหายมีความอยากเล่นดนตรีช่วงที่เราถูก เขาเรียกว่าอะไรถูกดึงดนตรีออกไปจากชีวิตใหม่ๆเราคิดว่าออนไลน์มันทดแทนได้ครับพี่ๆครับ สุดท้ายมันออนไลน์มันไม่ได้มาทดแทนหรอกฮะแล้วจริงๆมันก็จะไม่หายไปแต่ว่ามันจะเป็นทางเลือกหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่
อืม ใช่
ดีที่สุดคือคอนเสิร์ตที่ดีหรือว่าเทศกาลดนตรีที่ดีอะครับมีแค่ศิลปินที่ดีไม่ได้ครับต้องมีคนดูที่ดีครับ
อืม อืม
ครับฝั่งเสม็ดไปแล้ว
เราคิดถึงครับ ใช่
อยากให้พูดแทนถึงศิลปินของฝั่ง Season หน่อยครับว่า
อ่ะฝั่งซีซั่น
แฟนๆที่จะไป Season นี่จะได้พบกับใครอะไรยังไงบ้าง
ก็ Season of Love Song ก็ line up น่าจะประมาณ 16 ชั่วโมงนะครับ line up นี้แบบแน่นมากแต่ว่าด้วยบรรยากาศครับลองคิดภาพว่าจะได้ไปฟังเพลงตั้งแต่บ่าย 3ถึง6โมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับถ้า line up เนี่ยจริงๆผมอยากจะแนะนำเข้าไปดูที่ Facebook ตัว Season of Love Song ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าผมพูดนี่แบบเยอะมากจริงๆนะครับ นะฮะ
ครับ กลับมาครั้งนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับเผื่อแฟนๆที่ตอนนี้กำลังสนใจอาจจะแบบว่ารีบจับจองซื้อบัตรครับ
หมายถึงตัว Season หรือเสม็ดนะ
ทุกสองเวทสองคอนเสิร์ตเลยครับ
ก็เซอร์ไพรส์ผมว่าต้องไปสัมผัสในงานนะครับบรรยากาศจริงๆทุกปีเนี่ยเราเตรียมเซอร์ไพรส์ไปสำหรับผู้มาชมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าผมว่าบัตรเนี่ยมันมีจำกัดจริงๆนะครับทั้ง2งานเลยนะครับด้วยพื้นที่ด้วยส่วนหนึ่งแม้ว่าจะปลดล็อกเรื่องโควิดแล้วแต่ยังไงเราก็พยายามจะป้องกันเรื่องมาตรการเพื่อไม่ให้มันหนาแน่นเกินไปนักนะครับดังนั้นคือถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมกับ2เทศกาลดนตรีของ ครีเอท อินเทลลิเจ้นซ์นะครับก็แนะนำครับว่าตัว Samed in Love เองเนี่ยเราจะเริ่มเปิดขายบัตรวันแรกเลยนะฮะวันอาทิตย์นี้นะครับที่ 25 กันยายนนะครับลองเข้าไปติดตามข้อมูลได้นะครับที่ facebook.com/samedinlove นะครับส่วน Season of Love Song ตอนนี้ก็มีโปรดีๆอยู่นะครับจากเครื่องดื่มตาช้างนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับที่ facebook.com/seasonoflovesong ครับผม
ครับฝั่งนู้นเชิญชวนอีกสักนิดนึงไหมครับ เชิญชวนให้แฟนๆมา
แฟนค่ะ
อ๋อครับ ก็ จากวงโลโมโซนิกนะครับ ก็ Samed in Love สนุกทุกครั้งครับเออเป็นมันเป็นนานๆครั้งที่จะได้เป็นเวที แล้วก็มีชายหาดส่วนตัวมาแบบทุกคนก็มา enjoy ด้วยกันครับ เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดครับนะก็อยากให้ทุกคนมาครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่อะตอมปิดท้ายหน่อยครับอยากให้แฟนๆมาร่วมดูพี่อะตอมเปิดซิงครับใน
ครับ โห
เราหรือเปล่า
เราส่วนตัวหรือเปล่า
ตัวแทนตีตัวแทนตี
อ๋อโอเคครับ
พูดค่าได้แรงขนาดนี้
ก็ เชิญชวนทุกคนครับถ้าช่วงนั้นมันเป็นวันหยุดอยู่แล้วเนาะถ้าไม่ได้ต้องไปที่ไหนก็อยากให้มาเจอกันครับเพราะว่าเราเป็นคนไปเล่นเองเรายังตื่นเต้นเลยนะอยากให้ทุกคนได้ไปอยู่ใช้เวลาร่วมกันตรงนั้นครับให้เป็นความทรงจำที่ดีที่เรามีร่วมกันครับ29ตุลาครับผม
ครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ